ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ อัศวมงคลกุล คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล แถลงข่าวโครงการ ศิริราชมอบความรักให้แก่มนุษยชาติ ก้าวตามรอยพระบรมศาสดา ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเทียมให้ผู้ป่วยด้อยโอกาส และถ่ายทอดวิชาการด้านการแพทย์ ณ ประเทศภูฏาน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ อีกทั้งยังถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ โดยในปีที่ผ่านมาได้เปลี่ยนข้อเข่าเทียมให้ผู้ป่วยด้อยโอกาสในประเทศเนปาลจำนวน 33 ราย พร้อมถ่ายทอดองค์ความรู้ประสบการณ์การรักษาสู่แพทย์ออร์โธปิดิกที่โรงพยาบาลสิทธัตถะเมืองลุมพินีประเทศเนปาล โดยในปีนี้คณะจะเดินทางไปประเทศภูฏาน ระหว่างวันที่ 21-26 พฤศจิกายน นำทีมโดยศาสตราจารย์นายแพทย์กิรติเจริญชนวานิช หัวหน้าภาควิชาศัลยศาสตร์ออร์โธปิดิกและกายภาพบำบัด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ตั้งเป้าผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมจำนวน 60 ราย 72 ข้อ ด้วยนวัตกรรมที่ทัดเทียมมาตรฐานระดับสากล